เคยเป็นไหมคะเวลาเราทำงานเป็นระยะเวลานานๆค่ะ เราจะรู้สึกสมองล้าสมองเบลอหมดไฟในการทำงานค่ะ วันนี้ปอนจะมาบอกทริคที่ทำให้สมองไม่ล้าสมองไม่เบลอกันนะคะ อันดับแรกค่ะ ปอนเลือกที่จะพักผ่อนให้เพียงพอ ให้ร่างกายของเราได้พักผ่อนแบบเต็มที่นะคะ และปอนก็จะเลือกทานสารสกัดจากโสมเกาหลีค่ะ จากแบรนด์โมริคามิตัวนี้เลยนะคะ ก่อนไปทำงานในทุกๆเช้าค่ะ เพราะว่าสารสกัดจากโสมเกาหลีนะคะ เขาจะช่วยทำให้สมองของเราคลายเครียดค่ะ แล้วก็ปลอดโปร่งทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าในทุกๆเช้าก่อนที่จะไปทำงานค่ะ เพราะฉะนั้นปอนเลยเลือกทานสารสกัดจากโสมเกาหลีจากแบรนด์โมริคามิตัวนี้นะคะ และที่สำคัญนะ ปอนพกใส่กระเป๋าไปทำงานด้วยทุกๆเช้าเลยค่ะ ชอบขนาดไหนถึงพกใส่กระเป๋าไปทำงานแบบนี้ ก็เลยมาบอกต่อนะคะสำหรับใครที่รู้สึกคิดงานไม่ค่อยออกสมองล้าสมองเบลอต่างๆ แนะนำค่ะทานสารสกัดจากโสมเกาหลีจากแบรนด์โมริคามิตัวนี้ได้เลยค่ะ แล้วจะหลงรักเหมือนที่ปอนรักค่ะ